สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผมนะครับ วันนี้เบียร์จะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังนะครับ ของครอบครัวเรานะครับกำลังทำนะครับทำงานกันนะครับปกติก็กำลังกำลังแพ็คเส้นขนมจีนนะครับนะครับ เพื่อจะเตรียมส่งให้กับลูกค้านะครับผมนะฮะแล้วก็ฝั่งทางป้ากับแม่นะครับผม ตอนนี้ป้าก็กำลังจัดทำข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวใส่ถุงค่ะ
นะฮะข้าวเหนียวใส่ถุง
ร้อน
ร้อนๆเลยนะครับผม อันนี้ถุงละสิบบาทนะครับ ใหญ่มากทุกคน โอ้ห่อนห่อนไข่กะหรี่พี่น้องเบียร์กำลังทอดไก่นะครับ เบื้องหน้าเบียร์นี่มันขนาดนะครับ ก็ใส่ถุงมือด้วยนะฮะนี่ถุงมือเอาไว้ทอดไก่ตอนนี้เบียร์ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ อันนี้คือ อันนี้น่องใหญ่กับปีกนะครับน่องใหญ่ปีกก็จะเอามากองไว้ก่อนแล้วค่อย เราจะแพ็คเป็นชุดนะครับ แพ็คเป็นชุดไปอ่าจะให้คุณหมอนะครับ ให้คุณหมอแจกให้นะครับผม วันนี้น่องไก่กับปีกหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นนะครับ แล้วก็ปีกบน หรือว่าน่องเล็กนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบชิ้นนะครับ ก็จะทำเป็นชุดให้อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับข้าวเหนียวก็หนึ่งร้อยยี่สิบถุงนะครับข้าวเหนียวนะครับน้ำแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย อันนี้น้ำจิ้มก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำจิ้มก็ให้ถุงละชุดนะครับ อันนี้น้ำเอาไว้ให้เมียกินนี่ครับเราก็ทำงานช่วยกันนะครับทำงานแดดร้อนนะครับวันนี้อากาศร้อนนะครับ
ร้อนมาก
พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานวันเกิดป้าด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับเบียร์ก็งั้นเดี๋ยวประตูน้ำมือน้ำมา
ครับ
ครับเดี๋ยวก็จะร่วมทำบุญกับป้านะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะทำอะไรกันนะครับ ผมนะฮะก็จะน่าเป็นโรงทานเหมือนกันนี่แหละนะครับ ผมเดี๋ยวเบียร์จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ก็นึ่งข้าว
นึ่งข้าวร้อนมากเลย
ร้อนมาก
นั่งเซาโพเลย
วันใหม่ก็ช่วยงานเต็มที่เลยครับ น้องวันใหม่ วันใหม่
เราอยู่ตรงที่ติ้วเลย
นี่วันใหม่ช่วยงานเต็มที่เลยสุดยอดมาก ช่วยงานน่ารักมากเลยเนี่ยปกติก็กำลังแพ็คเส้นขนมจีนอบแห้งนะครับ
อะไรเนี่ย
นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เตรียมขาย
ไม่อ่านคอมเมนต์เลย
เพราะว่าลูกค้าก็สั่ง
สาธุนะใคร
ลูกค้าก็สั่งมาเยอะมากเลยนะครับ หลังจากที่
ทันอยู่นะคะท่านใดจะร่วมด้วยทันอยู่นะคะ
อ่าเบียร์อัพคลิปไปเมื่อวานนะครับ ก็มีออเดอร์เข้ามาประมาณ
มาคนไข้เยอะมาก
อ่าห้าสิบห่อนะครับทุกคน
ทางตรงจิตประมาณห้าสิบเก้าแล้วจ้ะห้าสิบเก้าทางโรงพยาบาลสนามนะ
นี่เลยนะครับ
ได้
คะ
นะฮะ
เป็นไม่ได้
ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยนะครับท่านใดที่อยากจะได้เส้นขนมจีนอบแห้งนะครับสามารถสั่งก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะครับก็กำลังเร่ง
เก้าแล้ว รวมค่าสมัคร รวม รวมค่าสมัครห้าสิบเก้าแต่วันนี้เพิ่มอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะคะเมื่อวานนี้ห้าสิบเก้า
แพ็คไม่รู้เป็นใคร
ไม่ดูข่าวเลยวันนี้นะ
นะครับ
ทางทางโรงพยาบาลก็
เดี๋ยวเบียร์เอาไก่มาเทไว้ก่อนนะครับเบียร์ขอตั้งกล้อง
ขอร่วมมือ ใครอยากร่วมทำบุญองค์ทาน ร่วมได้นะคะทางสาย
ขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ
ทางวัดก็ทำหลายที่ทำร่วมกันแต่เราข้าวเหนียวไก่ทอด
นี่คือเบื้องหลังนะครับครอบครัวเราช่วยเหลือกัน เดี๋ยวเอาไก่ไปเทก่อน
นับเขาเรื่องลื่นเลยนะนับแบบลื่นนะ โต๊ะเลยค่ะ
นี่คือปีก อันนี้ปีกเห็นชัดไหมครับทุกคน ต้องมาตรงนี้ก็ได้ นี่ อันนี้คือปีก ปีกเต็มนะครับปีกเต็มชิ้นใหญ่ๆเลย อันนี้ก็จะเทแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นชุดอันนี้จะทำเป็นชุดละสี่สิบบาท เพราะว่าอันนี้สองชิ้นสามสิบบาทแล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาทสี่สิบบาท นี่ อันนี้ก็อีกเต็ม โอ้โห กรอบนะครับผมทุกคนนะ กรอบมาก นะ นี่นะครับ
ของพ่อลูกก็ยังไม่ได้โพสต์เขาเพื่อแต่แต่เลยที่สอง
นี่เราก็ทำตามราคาจริงนะครับทุกคนอันนี้ปีกเต็ม นี่ตอนนี้เราเหลือปีกบนไปขอตั้งกล้องตรงนี้ด้วยทุกคนเด้อเพราะมันร้อนมาก นะครับในเบียร์ตักปีกบนมาให้ดู
หนูชั่วโมง เพราะว่าพลาดแบบไม่ใช่
อันนี้คือปีกบนนะครับนี่ทอดเสร็จแล้ว ปีกบนนะครับเบียร์ก็จะเทใส่ อันนี้แต่เบียร์ก็ต้องรอให้ ให้เย็นก่อนนะครับทุกคนให้เย็นก่อน นะครับผมนี่เลย ต้องรอให้เย็นก่อนนะครับโอเคทุกคนในเบียร์ ขออนุญาตนะครับทำงานต่อก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวตอนมาแจกเบียร์ก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนรับชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ สวัสดีครับ